สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับ Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งชิกิงามิใน Classic Pack ที่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนใช้เยอะอยู่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ติด meta เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือโยคินชินั่นเองครับสำหรับโยคินชินั้นเป็นชิกิงามิที่มีความจำเป็นต่อ deck countdown มากๆนะครับ ซึ่งในส่วนของความสามารถนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay you.
สำหรับโยคินชินะครับถือเป็นชิกิงามิประเภท support ที่เหมาะที่จะเอาไปลงควบคู่กับทีมเขาดาวมากๆนะครับเพราะว่าโยคินชินั้นมีความสามารถในการรี cooldown ให้แก่ชิกิงามิที่อยู่ในทีมนั่นเอง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถอีกหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของโยคินชิกันเลยดีกว่าครับ โดยเรานะครับจะเริ่มต้นกันที่การ์ดชิกิงามิของโยคินชิครับ ซึ่งความสามารถของโยคินชิก็คือในทุกๆสาม turn นะครับโยคินชิจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตจำนวน สาม หน่วยนะครับให้แก่ชิกิงามิทั้งหมดที่อยู่ในทีม รวมไปถึงผู้เล่นฝ่ายเราด้วยครับ มาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับเป็นการ์ด Evolve ที่มีชื่อว่า Entry ครับ ซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้วจะทำการลดเขาดาวของโยคินชิลงจำนวน สาม turn ด้วยกัน และนอกจากนี้นะครับในทุกๆ สาม turn โยคินชิจะทำการสุ่มโจมตีชิกิงามิหรือว่าผู้เล่นฝ่ายศัตรูจำนวน สี่ ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง damage ด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Sonic Startle โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะเลือกลดเขาดาวของชิกิงามิตัวใดก็ได้จำนวน สอง turn ด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell ระดับ SSR ที่มีชื่อว่า Ensemble ครับ ซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือจะทำให้โยคินชินั้น สามารถที่จะแสดงผลเอฟเฟกต์ที่เคยเกิดขึ้นจากการใช้งานการ์ด Evolve ต่างๆทั้งหมดในเกมนี้อีกครั้ง ซึ่งหากเราเคยใช้การ์ด Evolve ทั้งหมดของโยคินชิ มันก็จะแสดงผลทั้งหมดอีกครั้งหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้ครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด Evolve ที่มีชื่อว่าคากุระครับ ซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะทำการลดเขาดาวของโยคินชิลงจำนวน สาม turn หลังจากที่กดใช้งานการ์ดใบนี้ และนอกจากนี้นะครับในทุกๆ สาม turn โยคินชิจะทำการลดเขาดาวของชิกิงามิที่อยู่ในทีมเราลงจำนวน หนึ่ง turn ด้วยกัน อีกทั้งยังเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตให้แก่ชิกิเหล่านั้นด้วยอย่างละ หนึ่ง หน่วยด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell อีกแล้วนะฮะซึ่งการ์ดใบนี้ครับมีชื่อว่า Maddening Melody ครับซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกเพิ่มเขาดาวนะครับให้แก่ชิกิงามิศัตรูได้จำนวน สอง turn ด้วยกัน และทำการลดเขาดาวของโยคินชิลงจำนวน สอง turn ด้วยเช่นเดียวกันครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell กึ่ง trigger ที่มีชื่อว่า Demonic Tool ครับซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะทำการทำลายการ์ดที่ศัตรูกำลังจะใช้ในครั้งถัดไปนะครับซึ่งการ์ดใบนี้สามารถใช้งานเป็นการ์ด trigger ได้อีกด้วยนะครับโดยหากเรามีการ์ดใบนี้และมีดวงไฟเหลืออย่างน้อยหนึ่งดวงเพื่อใช้งานการ์ดการ์ดใบนี้ก็จะแสดงผลทันทีครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด Evolve อีกหนึ่งใบนะครับที่มีชื่อว่า Requiem ครับโดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะทำการลดเขาดาวของโยคินชิลงจำนวน สาม turn ด้วยกัน และในทุกๆ สาม turn นะครับจะทำการจั่วการ์ดเพิ่ม หนึ่ง ใบพร้อมทั้งมอบดวงไฟให้เราสามารถใช้งานใน turn นั้นเพิ่มได้อีกจำนวน หนึ่ง ดวงด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Lingering Sound ครับซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะทำการลดเขาดาวของโยคินชิลงจำนวน สาม turn อีกทั้งยังลดเขาดาวให้แก่ชิกิงามิที่อยู่ในทีมอีกด้วยจำนวน หนึ่ง turn ด้วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะไม่รวมชิกิงามิที่ตายอยู่นะครับ และนี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งหมดของโยคินชิครับ เราจะเห็นได้ว่ารูปแบบการ์ดของโยคินชินั้นค่อนข้างแตกต่างจากชิกิงามิตัวอื่นนั่นก็คือมีการ์ด Evo ที่ค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งข้อดีก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยหากเราใช้การ์ดฟอร์มนะฮะแล้วฟอร์มนั้นถูกฆ่าตายเมื่อเกิดใหม่เอฟเฟกต์ของฟอร์มนั้นก็จะหายไปใช่ไหมล่ะฮะ แต่ว่าการที่เปลี่ยนไปใช้ Evo เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะตายนะครับการฟื้นกลับขึ้นมาใหม่เอฟเฟกต์นั้นก็จะยังคงอยู่นั่นเองครับซึ่งในเรื่องของความสามารถนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าโยคินชินั้นมีความสามารถค่อนข้างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีชิกิงามิจากระยะไกลนะครับสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่ชิกิงามิแล้วก็ผู้เล่นได้ สามารถที่จะจั่วการ์ดเพิ่มแล้วก็เพิ่มดวงไฟได้นะครับสุดท้ายก็คือเป็นความสามารถที่ช่วยลดเขาดาวซึ่งเป็นความสามารถที่ค่อนข้างหาได้ยากในชิกิงามิในปัจจุบันนะครับ และสุดท้ายนี้ครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปไกด์ของโยคินชิคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game รวมไปถึง Deck Showcase ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือว่ากดสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าช่วยค่าน้ำค่าไฟผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
君にこの調べを理解できるのか？